อายุ สี่สิบห้า ปี เสี่ยงมะเร็งลำไส้ มะเร็งลำไส้ไม่ได้เกิดในคนสูงวัยเท่านั้นนะครับ ใครบ้างมีความเสี่ยง ดูให้จบกดเซฟได้เลยครับ สวัสดีครับ นายแพทย์กฤษฎา จำนงกิจพานิช แพทย์ผู้เชี่ยวชาญกรดไหลย้อน ส่องกล้องกระเพาะอาหารและลำไส้ครับ คนที่มีปัญหาทางเดินอาหาร บางคนอาจจะมีการปวดท้อง แต่หลายๆคนก็ไม่มีการปวดท้องเลยนะครับ อาจจะมีการท้องอืด แน่นท้อง อาหารไม่ย่อย แก๊สเยอะ ลมเยอะ เรอ ผายลมบ่อย หรือมีการท้องอืดร่วมกับกรดไหลย้อน แบบนี้แสดงว่าเรามีการผิดปกติแล้วนะครับ และหากมีอาการร่วมกับการขับถ่ายผิดปกติ เช่น จากเคยถ่ายทุกวันกลายเป็นไม่ถ่ายทุกวัน ถ่ายเป็นก้อนบ้าง หรือเนื้อเละๆบ้างสลับไปสลับมา ถ่ายเป็นลำรีบลง หรือเป็นท่อนสั้นๆลง หรือเป็นเล็กๆเหมือนขี้กระต่าย ท้องผูกท้องเสียผิดไปจากเดิม หรือถ้ายิ่งมีอาการถ่ายเป็นเลือดสด มูกเลือด น้ำหนักลด มีคนในครอบครัวเป็นมะเร็งลำไส้ อย่างนี้ยิ่งอันตรายครับ มะเร็งลำไส้เป็นมะเร็งที่คนเป็นมากเป็นอันดับสองของโลกเลยนะครับ ส่วนคนไทยเราข้อมูลก็ใกล้เคียงกันครับ จริงๆแล้วมะเร็งลำไส้พบได้ในทุกเพศทุกวัย และพบในคนอายุน้อยมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ปัจจุบัน ซี ดี ซี หน่วยงานด้านสาธารณสุขอันดับหนึ่งของอเมริกา ได้ลดอายุการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้จาก ห้าสิบ ปีเหลือ สี่สิบห้า ปีเลยนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ด้วยการส่องกล้องเป็นการตรวจที่ถูกต้องและแม่นยำที่สุด ถ้าหมอตรวจเจอเนื้องอกระยะก่อนมะเร็ง ตามตัวอย่างของไข้หมอคลิปนี้นะครับ หมอสามารถตัดเนื้องอกออกเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นมะเร็งลำไส้ได้ โดยการผ่าตัดจะเป็นเพียงแผลเล็กๆภายใน และไม่มีแผลภายนอก ส่องกล้องเสร็จแล้วเดินกลับบ้านได้ในวันเดียวกันเลยครับ การส่องกล้องลำไส้ปลอดภัย ไม่ยุ่งยาก รู้ผลทันที มะเร็งลำไส้ป้องกันได้ ลำไส้ดี ชีวิตดีครับ